สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ได้กางเกงยีนลีวาย ห้าศูนย์หนึ่ง ริมแดงผ้า Whiteoak มา หนึ่ง ตัวนะครับ ก็คือตัวที่เห็นอยู่นี้นี่เองนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น big size หน่อยนะครับ ตัวนี้จะเป็น เอว สี่สิบสี่ นะครับ ความยาว สามสิบสอง นะครับ ตัวนี้เป็นกางเกงผ้า Whiteoak นะครับ Made in ยู เอส เอ นะครับ ผ้าดิบริมแดงนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตัวนี้นะครับเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนี่ครับ เป็นผ้า White oak นะครับ ผ้า White oak Made in ยู เอส เอ นะครับ Made in ยู เอส เอ นะครับ เป็นผ้าดิบริมแดงนะครับ ตัวนี้เป็นริมแดง สักครู่นะครับ นี่นะครับ เป็นผ้าดิบริมแดงนะครับ ตัวนี้ผลิตนะครับ เห็นนะครับ ต้อง พลิกนิดนึงนะครับ นี่นะครับ Made in ยู เอส เอ ถือมือเดียวลำบากจริงๆเลย นะครับ ตัวนี้ผลิต สัปดาห์ที่ ยี่สิบ นะครับ ปีคศสิบเจ็ด นะครับ ปีคศสิบเจ็ด รหัสกระดุม ห้าหนึ่งหนึ่งห้า นะครับ รหัสกระดุม ห้าหนึ่งหนึ่งห้า นะครับ ไหน นี่ นี่นะครับ อาจจะไม่ชัดนิดนึงนะครับสำหรับกระดุมเลขกระดุมนะครับ ห้าหนึ่งหนึ่งห้า นะครับ ตรงกันนะครับ ตัวนี้เป็น big size นะครับ เป็นผ้าดิบนะครับ ท่านใดนะครับที่ เอว สี่สิบสี่ นะครับ แล้วสนใจเป็นกางเกงยีนผ้าดิบริมแดง Made in ยู เอส เอ นะครับ รีบจัดเลยนะครับ มีตัวเดียวนะครับ ของไม่ได้หาง่ายๆแล้วนะครับสำหรับกางเกงยีนผ้า White oak Made in ยู เอส เอ นะครับ ท่านใดนะครับสนใจนะครับ รีบสั่งนะครับ ท่านที่ที่มี เอว สี่สิบสี่ นะครับ ท่านที่ เอว สี่สิบสี่ รีบจับจองนะครับ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมจัดส่งนะครับสำหรับกางเกงราคา นี้นะครับ เป็น big size ที่หาไม่ได้ง่ายๆนะครับ ถ้ายังไงก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ทางเพจจำหน่ายยีนลีวายหรือทาง ไลน์ แอด Keng Studio นะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ตัวนี้มีหนึ่งตัวพร้อมจัดส่งนะครับ ท่านใดสนใจรีบจัดไปเลยนะครับ ก่อนที่ จะหมดไปนะครับ ผ้า White oak นี่มันเลิกผลิตไปแล้วนะครับ หาไม่ได้แล้วนะครับ ก็จะมีอย่างเงี้ยนะครับ หลงๆเข้ามาตัวสองตัวนะครับ ถ้าเป็นเอวท่านใดก็รีบจัดการซะนะครับ ก่อนที่มันจะ หายไปโดนซื้อไปแล้วท่านก็จะเสียดายนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ